สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินฐานพี่น้องจ้า มื้อนี้ นี่ค่ะพี่น้องเนาะ กระจับเป็นกระจุกสิล่ะพี่น้อง นี่ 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 พี่น้องเบิ้ง นี่นี่ นี่ยายดวนปลูกสมุนไพรไว้พี่น้องนี่ ปลูกสมุนไพรไว้เห็นบ่เห็นบ่ สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินฐานพี่น้องจ้า มื้อนี้ กระถอยมาสังสีพี่น้อง ถอยมานะ ปลูกไว้ใกล้ๆกัน ก็ปลูกไว้ พื้นที่เฮาหน่อย อยู่หน้าเน็ตกะนี่พี่น้อง เน็ตกะ อันนี้ก็ปลูกล่อฝนไว้พี่น้อง มาเทียแล้วยั่ง งามบ่ค่ะงามบ่แล้วมื้อนี้ยายดวนก็สิมาปลูกหญ้านี่ค่ะ นี่นะคะ ก็ปลูกไว้ พื้นที่เฮาหน่อย อยู่หน้าเน็ตกะนี่พี่น้อง เน็ตกะ โอ้มื้อนี้ยายดวนก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องนะคะ อันนี้ค่ะเนาะยายดวนสิมาปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ปลูกอันนี้ล่ะพี่น้อง กระถอยมาสังสีพี่น้อง ถอยมานะ ปลูกไว้ใกล้ๆกัน ก็ เสียบทาฝนแหละพี่น้อง ก็บ่รู้เนาะ คล้องชูมือ งามบ่ค่ะงามบ่แล้วมื้อนี้ยายดวนก็สิมาปลูกหญ้านี่ค่ะ นี่นะคะ พี่น้องปลูกไว้สิละ ก็งามอยู่ แต่ว่าพื้นที่เฮาบ่หลาย งามบ่ค่ะ งามบ่แล้วมื้อนี้ยายดวนก็สิมาปลูกหญ้านี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ปลูกรอฝนไว้พี่น้อง บัดเทียเราย่าง นี่ ยายดวนก็เฮ็ดเป็นช่อเป็นชู้ว่าย่ามแล้งมันสิเป็นจังได นี่ค่ะปลูกไว้ น้องนี่สิช่วงสิสิ ก็สิเอาหญ้าไว้แดง เอาเอาหญ้าไว้แดงมาเสียบไว้พี่น้อง มันก็จัง บ่ลบ อันนี้ก็ปลูกรอฝนไว้พี่น้อง บัดเทียเราย่าง เพราะว่ามันอัน เนี่ยพี่น้อง พี่น้องปลูกไว้ทีละ น้องเอ้ย บัดเทียมัน นี่ อันนี้ก็ปลูกรอฝนไว้พี่น้อง บัดเทียเราย่าง งามบ่ค่ะ งามบ่แล้วมื้อนี้ยายดวนก็สิมาปลูกหญ้านี่ค่ะ นี่นะคะ ก็งามอยู่ แต่ว่าพื้นที่เฮาบ่หลาย พวกยายดวนกับคล้องฝนทุกมื้อ ก็ไว้พี่น้อง ก็มาเสียบ ยายดวนเคยอันผูกไว้คันแท้ก็ติดอยู่จ้ะ ติดอยู่ เพราะว่าหญ้าอันนี้เพิ่งปลูกง่าย ไก่กะหลายพี่น้อง เที่ยกะมาเคลียร์ ไก่กะจอบมาเคลียร์พี่น้อง นะ เฮ็ดไปสั่นละพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินฐานพี่น้องจ้า มื้อนี้ รู้ว่าย่ำแรงมันสิเป็นจังได นี่ค่ะปลูกไว้ ยายเคยยายบัวเคยปลูกไว้อยู่เด้พี่น้อง ปลูกไว้อยู่ ก็คือว่าล่ะมันแรง อันย่ำแรงก็ไว้พี่น้อง ก็มาเสียบ ยายดวนเคยอันปลูกไว้คันแท้ก็ติดอยู่จ้ะ ติดอยู่ เพราะว่าหญ้าอันนี้เพิ่งปลูกง่าย เสียบบางทีแหละพี่น้องเสียบไปเรื่อยๆ นี่แหละค่ะพี่น้องก็ปลูกสิละ ปลูกง่ายๆ ก็สิเสียบเสียบลง เล่นยาก ยายดูสิมาปลูกหญ้าพี่น้อง นะคะ ปลูกหญ้ามองเดินนี่นี่เดินที่ยายดวน อันทำความสะอาดไว้นี่แหละพี่น้อง ยายเคยยายดวนเคยปลูกไว้อยู่เด้พี่น้อง ปลูกไว้อยู่ ก็คือว่าล่ะมันแรง อันย่ำแรงก็ปลูกไว้ พื้นที่เฮาหน่อย อยู่หน้าเน็ตกะนี่พี่น้อง เน็ตกะ งามค่ะพี่น้องงามยายดวนเอามาจากอันน้องน้องกำลังปลูกไว้อันเขาโล บานนี้เขาโลแหละยายดวนก็เลยสิเอามาปลูกไว้ต้นหนึ่งพี่น้องงาม เก็บมานำหนทางพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย จับลง นะ จักนาทีแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ โอเคค่ะพี่ เสียบทาฝนแหละพี่น้อง ก็บ่รู้เนาะ คล้องชูมือ ปลูกไปแถวนี้แหละค่ะพี่น้องเนาะ นี่นะก็ย่างบ่ย่างก็ว่ากันไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะจังไดหญ้ามันก็เกิดอยู่แล้วที่ยายดวนทำความสะอาด ออกแล้วนะพี่ ยับลง นะ ก็ปลูกไว้สิละ